ขอขอบคุณผู้สนับสนุนคลิปนี้ ยูฟ่าหนึ่งหกแปด ศูนย์รวมกีฬาและเกมอื่นๆอีกมากมาย สมัครสมาชิกฟรี พร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษที่ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์ แอท เค เค สี่ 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 แล้วมาสนุกด้วยกันที่ ยูฟ่าหนึ่งหกแปด
ร่วมรับทีเด็ดปังๆ ลุ้นบอลเข้าจังๆ ลุ้นกินกำไรคำโตๆ ไปกับมาโก้เป็นประจำทุกวันเลยนะครับเพื่อนๆ และเพื่อนๆคนไหนอยากรับทีเด็ดเพิ่มเติมจากมาโก้นะครับ สามารถแอดไลน์ไปที่ แอท เค เค สี่ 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 ก็จะมีทีเด็ดให้ทุกวันเลยนะครับ เดี๋ยวมาโก้จะแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ สนใจก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับที่ แอท เค เค สี่ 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 รับทีเด็ดกันทุกวัน สำหรับผลในกลุ่ม มาโก้ วี ไอ พี นะครับ เมื่อวานก็เสียนะครับ สตาร์บุกก็แพ้กับน้องไป หนึ่งประตูต่อสองนะครับ ส่วนสเต็ปเมื่อคืนเข้าแค่คู่เดียว เสียไปสาม วันนี้เอาใหม่ครับ จัดให้สี่คู่ครับ ก็เหมือนอย่างเคยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูว่าวันนี้มาโก้จะมีคู่ไหนดี คู่ไหนเด็ด คู่ไหนโดน คู่ไหนทำกำไรนะครับ เรามาสรุปผลทีเด็ดของมาโก้เมื่อวานก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง สำหรับทีเด็ดมาโก้นะครับ เมื่อคืนก็เข้าเต็มๆกันเลยนะครับ สามคู่ แล้วก็เสมอไปคู่หนึ่ง ตอนนี้ ห้า วันย้อนหลัง เราบวกกันอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ เดี๋ยวนี้เอาไปสี่ตัวครับ บวกกันไปอีก ก็ในกลุ่มโคตร วี ไอ พี โคตรเซียนนะครับ ก็บวกกันไป ท่านไหนที่อยากเข้ากลุ่มก็แอดไลน์ไปแล้วก็ทักหาน้องๆได้เลยนะครับ ว่าต้องการจะเข้ากลุ่ม กลุ่มนี้ก็สถิติบวก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เข้ากันทุกวัน สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่อยากได้รับทีเด็ดปังๆโดนๆอย่างนี้ก็แอดไปเลยนะครับ ที่ เค เค สี่ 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 นะครับ ก็จะมี แอดมินนะครับ คอยตอบแล้วก็ให้ทัศนะทีเด็ดทุกวัน สำหรับวันนี้นะครับ จะมีคู่ไหนน่าทำกำไรนะครับ ที่มาโก้คัดมา เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าจะมีคู่ไหนบ้างครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะเป็นฟุตบอลในรายการพรีเมียร์ลีกนะครับ มากันที่คู่แรกกันเลยนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเบรนท์ฟอร์ด คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดนะครับ ก็เป็นแมนยูนะครับ เปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไป หนึ่งศูนย์ สำหรับฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดนะครับ แมนยูชนะ สอง แพ้ สาม ฟอร์มในการเล่นในบ้าน สี่ นัด ชนะ สอง แพ้ สอง ยิงได้ ห้า เสียไป หก นะครับ ส่วนเบรนท์ฟอร์ด ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดยังไม่ชนะใครนะครับ เสมอ สอง แพ้ สาม ฟอร์มในการออกเยือน สาม นัดก็ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นะครับ ยิงได้ สี่ เสียไป สอง นะครับ สำหรับความพร้อมวันนี้ แมนยูคาดว่าน่าจะวางหมากมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับก็จะใช้หน้าเป้าอย่างรามุสไฮลุนนะครับออกสตาร์ทในวันนี้นะฮะส่วนเบรนท์ฟอร์ดวันนี้น่าจะวางหมากมาในระบบ สี่ สาม สาม ราคาวันนี้เปิดไปที่เจ้าบ้านแมนยูต่อครึ่งควบลูกนะครับสำหรับคู่นี้นะครับมาโก้มองว่าเจอกันมาห้านัดนะครับแมนยูชนะสี่เสมอหนึ่งวันนี้ได้เล่นในบ้านด้วยประกอบกับฟอร์มของเบรนท์ฟอร์ดช่วงนี้ก็ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับยังไม่ชนะใครวันนี้แมนยูในบ้านน่ากลัวกว่าเยอะครับหนึ่งลูกแมนยูจัดให้แน่นอนวันนี้มาโก้ฟันธงไปที่ปีศาจแดงแรงในบ้านจัดไปครับ คู่ต่อมานะครับก็จะเป็นคู่ของเบอร์ลี่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดนะครับก็เป็นเชลซีบุกไปถล่มเบอร์ลี่ถึงถิ่นศูนย์ประตูต่อสี่นะครับสำหรับฟอร์มห้านัดหลังสุดเบอร์ลี่ชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งฟอร์มในการเล่นในบ้านสี่นัดยังไม่ชนะใครนะครับแพ้ทั้งสี่นัดยิงได้สามเสียไปสิบสองนะครับสำหรับเกมในบ้านส่วนเชลซีฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งฟอร์มในการออกเยือนสามนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงได้สามเสียไปสามนะครับการจัดทัพวันนี้เบอร์ลี่น่าจะวางหมากมาในระบบ สี่ สาม สาม ส่วนเชลซีวันนี้ก็น่าจะใช้แผน สี่ สาม สาม เช่นกันนะครับก็จะมีโคพันสเมอร์นะครับโบรยาแล้วก็ราฮิมสเตอร์ลิงนะครับเป็นสารประสานราคาวันนี้เปิดมาที่เชลซีต่อ ครึ่งควบลูกนะครับสำหรับวันนี้นะครับมาโก้มองว่าเชลซีนะครับก็เริ่มกลับสู่เส้นทางนะครับรูปแบบทีมก็ดูลงตัวมากขึ้นนะครับคู่นี้เจอกันส่วนใหญ่ก็เป็นเชลซีนะครับที่ทำได้ดีกว่าวันนี้มาโก้มองไว้ที่เชลซีทีมเยือนฟอร์มเริ่มกลับมาวันนี้วางใจได้จัดไปครับ และคู่ต่อมานะครับก็จะเป็นคู่ของฟูแล่มจะพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดนะครับก็เป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะฟูแล่มไป สี่ศูนย์ สำหรับฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับฟูแล่มชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองฟอร์มในการเล่นในบ้านสามนัดชนะหนึ่งแพ้สองยิงได้หนึ่งเสียไปห้านะครับส่วนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดฟอร์มห้านัดหลังสุดยังไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอสองแพ้สามฟอร์มในการเล่นในบ้านสามนัดแพ้รวดทั้งสามนัดนะครับยิงได้สองเสียไปหกราคาวันนี้เปิดมาที่เจ้าบ้านฟูแล่มต่อเสมอควบครึ่งลูกนะครับสำหรับวันนี้นะครับมาโก้มองว่าฟูแล่มน่าจะดูดีกว่านะครับวันนี้ได้เล่นในบ้านด้วยเจอกันส่วนใหญ่คู่นี้ก็เป็นฟูแล่มนะครับที่ดูดีกว่านิดหน่อยแต่ฟอร์มช่วงนี้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมาโก้คิดว่าสู้ไม่ได้ครับวันนี้มาโก้ขออยู่เจ้าบ้านฟูแล่มเห็นกำไรแน่นอนจัดไปครับ และคู่สุดท้ายสำหรับมาโก้วันนี้นะครับก็จะเป็นคู่ของเอเวอร์ตันจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของบอร์นมัธคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดนะครับก็เป็นเอเวอร์ตันเปิดบ้านเอาชนะบอร์นมัธไป หนึ่งศูนย์ สำหรับฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดนะครับเอเวอร์ตันชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ฟอร์มในการเล่นในบ้าน สี่ นัดก็ยังไม่ชนะใครนะครับยิงได้ หนึ่ง เสีย ห้า ลูกนะครับส่วนบอร์นมัธฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง ฟอร์มในการออกเยือน สาม นัดยังไม่ชนะใครเสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ยิงได้ สี่ เสียไป แปด นะครับสำหรับราคาวันนี้เปิดมาที่เจ้าบ้านเอเวอร์ตันต่อครึ่งลูกนะครับสำหรับวันนี้นะครับมาโก้มองว่าทั้งสองทีมเนี่ยก็ฟอร์มแย่พอกันนะครับมาโก้จะตัดสินใจ รองไปที่บอร์นมัธใจก็ไม่กล้าพอนะครับวันนี้เนี่ยดูแล้วสูสีกันขนาดนี้นะครับฟอร์มมาโก้ขออยู่เจ้าบ้านไว้ก่อนเอเวอร์ตันวันนี้คิดว่าน่าจะกินสามแต้มครับมาโก้จัดไปครับผม ครับผมก็สรุปกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆว่ามีตัวไหนดีตัวไหนเด็ดตัวไหนโดนตัวไหนโดนใจตรงใจเพื่อนๆบ้างนะครับก็สามารถเลือกไปทำกำไรได้เลยนะครับชอบตัวไหนรักตัวไหนไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมและเพื่อนๆท่านไหนนะครับสนใจที่จะรับทีเด็ด วี ไอ พี จากมาโก้นะครับก็สามารถแอดไลน์ไปที่ แอท เค เค ซี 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 ได้เลยนะครับก็จะมีทีเด็ดให้กันทุกวันแอดมินเราเนี่ยจะตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวมาโก้จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับท่านไหนสนใจรับทีเด็ดก็เข้ามาได้เลยนะครับก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวจะเอาทีเด็ดมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ